โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุป quest ที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกิดอยู่ใต้ map เหมือง นั่นก็คือเห็ดประหลาดใต้เหมืองที่เราเจอภายในถ้ำซึ่งจะมีวิธีการรับ quest หรือเนื้อเรื่องอย่างไรนั้น ก็มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย โดยวิธีการรับ quest นั้นเราจะต้องมาทางบริเวณด้านใต้ของเหมือง ซึ่งก็จะเป็นตรงบริเวณชั้นล่างสุดของ map เหมืองเลย ซึ่งเมื่อเรากระโดดลงหลุมมาถึงบริเวณนี้แล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะได้ยินกับเสียงประหลาดที่เรียกหาเราอยู่ ซึ่งตัวของเราก็จะเข้าไปตรวจสอบเสียงนั้นกันว่ามันคืออะไร ซึ่งนี่นั้นก็จะเป็นการเริ่ม quest เลย โดยตัวของเรานั้นก็จะเดินเข้าไปคุยกับเห็ดยักษ์ที่อยู่ตรงกลาง ที่ตัวของมันนั้นกำลังเรียกร้องหาเรา ซึ่งตัวของมันนั้นก็คือซามารัน ตัวของมันนั้นก็คือเห็ดยักษ์ที่มาจากต่างแดน ซึ่งรอบๆตัวของเจ้าเห็ดยักษ์นี้ก็มีสปอร์เรืองแสงได้บินว่อนอยู่ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นผลที่ทำให้ตัวของเรานั้นได้ยินเสียงเจ้าเห็ดยักษ์พูด ซึ่งตัวของซามารันเจ้าเห็ดยักษ์นี้เหมือนจะรู้จักกับเรา เพราะว่าตัวของเรานั้นมีกลิ่นอายที่คุ้นเคย แต่ตัวของเราก็ไม่รู้เลยว่าตัวของเราเคยเจอเจ้าเห็ดยักษ์นี้ที่ไหน โดยกลิ่นอายที่เจ้าเห็ดยักษ์ได้กลิ่นก็คือกลิ่นทรายสีทอง และความชื้นจากส่วนลึกของป่าฝน เป็นกลิ่นอายของบ้านเกิด ซึ่งที่ตัวของมันพูดมาถึงทั้งหมดนั้นก็อาจจะหมายถึงสุเมรุ ซึ่งนี่นั้นก็อาจจะเป็นข้อสงสัยกับเราว่าตัวของมันนั้นพูดถึงอะไร แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยคำของเจ้าสมารันนั้นจะบอกว่า ตัวของมันที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่มาเนิ่นนาน อาศัยอยู่อย่างปกติสุข แต่เมื่อไม่นานมานี้เองก็ได้มีกลิ่นอายชั่วร้ายปรากฏขึ้น ความชั่วร้ายนั้นได้ทวีความรุนแรง จนตัวของมันนั้นไม่อาจต้านทานได้ นั่นก็คือพลังงานสสารสีดำที่เราเจอตามเหมือง โดยตัวของเรานั้นก็จะช่วยเหลือตัวของมัน โดยการใช้ Lumen Stone เพื่อให้ทำให้ตัวของมันนั้นกลับมาแข็งแรงขึ้น ซึ่งเมื่อตัวของเราใส่พลังงาน Lumen Stone เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตัวของเห็ดยักษ์นั้นก็ได้เรืองแสงขึ้นมา ซึ่งคำขอของมันนั้นก็ยังไม่หมด ตัวของมันนั้นจะขอให้เราไปช่วยจัดการต้นตอแห่งความชั่วร้าย นั่นก็คือโคลนสีดำที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆที่แห่งนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องไปจัดการพวกมัน ซึ่งเรานั้นก็ต้องเคลียร์โคลนสีดำภายในพื้นที่วงกลมนั้นให้หมด ซึ่งตัวของเรานั้นก็แค่ทำการชำระล้าง บริเวณที่มีพื้นที่โคลนสีดำกระจายตัวอยู่ ซึ่งตัวของมันนั้นก็น่าจะมีโดยประมาณ 3 ที่ เสร็จแล้วนั้นเราก็จะกลับไปคุยกับเจ้าเห็ดยักษ์กัน โดยตัวของมันนั้นก็จะกล่าวขอบคุณเราเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าที่ผ่านๆมาตัวของมันนั้นเคยร้องเรียกความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครตอบรับเสียงของมันเลย ถ้าเดินในถ้ำแล้วได้ยินเสียงแปลกๆผมก็ไม่ตอบรับเหมือนกันแหละนะ ซึ่งใน quest นี้นั้นก็ยังไม่เสร็จจริงๆ ตัวของมันนั้นจะขอให้เราไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของมันจากสสารสีดำ เพราะว่าตัวของมันในตอนนี้นั้นไม่มีเรี่ยวแรงพอ ซึ่งก็ไปนักเดินทางรับทุกงานอยู่แล้วนี่ ตัวของเรานั้นก็จะไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์เห็ดกัน โดยการไปเติมพลังงานให้กับเผ่าพันธุ์ของเห็ด จุดที่ 1 ก็ผ่านไป จุดที่ 2 ก็ผ่านมาแล้วก็ไป จุดที่ 3 ก็ไปแบบไวๆ4แล้วก็ 5 เสร็จแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับมารายงานให้กับซามารัน ซึ่งตัวของเราในตอนนี้นั้นก็จะได้รับคำขอบคุณจากเขา ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะได้รับบางอย่างมาด้วยเช่นกัน ซึ่งสิ่งนั้นก็คือพรแห่งปัญญา ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องนำพรแห่งปัญญา ไปจัดการกับต้นตอแห่งความชั่วร้ายให้ตัวของเห็ดยักษ์เป็นอย่างสุดท้าย ก็เพราะว่าหลังจากนี้นั้นตัวของมันต้องการจะพักผ่อน เพราะว่าหลังจากนี้ตัวของมันนั้นยังมีภารกิจที่สำคัญที่จะต้องทำอยู่ ตัวของมันนั้นต้องเก็บแรงไว้สำหรับภารกิจในอนาคต ตัวของมันนั้นจึงใช้ให้เราไปจัดการกับต้นตอความชั่วร้ายแทนมัน ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราจะต้องเดินตามแม่น้ำนี้ไป เพื่อตามหาต้นตอแห่งความชั่วร้ายโดยตัวเรานั้นสามารถเดินตามแม่น้ำนี้ไปยังต้นน้ำเดินจากจุดที่เราอยู่นั้นไปเรื่อยๆจนมาถึงตรงบริเวณเหนือสุดของถ้ำแห่งนี้ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับพลังงานความมืดที่เป็นต้นตอกลิ่นอายของความชั่วร้ายตัวของเรานั้นก็จะต้องนำพรแห่งปัญญามาวางไว้ตรงบริเวณจุดแถวนี้ ซึ่งเมื่อตัวของเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นก็จะมีเห็ดปรากฏขึ้นพร้อมกับกล่องทองให้เรารับซึ่งพรแห่งปัญญาที่เราใช้ไปเรียบร้อยแล้วนั้นก็ได้หายไปซึ่งตัวของเราก็จะกลับไปรายงานให้กับเจ้าเห็ดยักษ์ฟังซึ่งเมื่อตัวของเรากลับมารายงานเจ้าเห็ดนั้น quest นี้ก็จะเป็นอันเสร็จตัวของเรานั้นก็จะได้รับความสำเร็จลับมาซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อเรารายงาน quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของมันนั้นก็ดูเหมือนว่าจะหลับลงไปแล้วซึ่งใน quest นี้นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้เลย ซึ่งหลังจากนี้นั้นก็จะเป็นของแถมที่เราได้จาก quest นี้ก็คือถ้าหากเราเก็บเห็ดซาสรุมแล้วเราก็ให้ตัวของเรานั้นกลับไปยังแคมป์ของทีมสำรวจไปหาคาดิฟที่เป็นนักวิชาการจากสถาบันซูเมรุแล้วก็สอบถามเขาเกี่ยวกับเรื่องราวของเห็ดซึ่งเขาก็จะบอกว่าเห็ดรูปร่างแบบนี้นั้นตัวของเขาเหมือนเคยเห็นที่เมืองซูเมรุเลยเขานั้นไม่คิดว่าตัวของเราจะเก็บได้ในที่แห่งนี้ตัวของเขานั้นจึงจะขอให้เราไปเก็บเห็ดชนิดนี้มาเพิ่มเพื่อมาเป็นตัวอย่างในงานวิจัยของเขาซึ่งตัวของเรานั้นก็ออกไปเก็บเห็ดและกลับมาส่งให้คาดิฟซึ่งเมื่อตัวของเขาไม่ได้ดูเห็ดแล้วเขานั้นก็แปลกประหลาดใจเป็นอย่างมากก็เพราะว่าเห็ดที่เราเก็บมานั้นมีลักษณะที่เหมือนกับเห็ดที่เกิดที่ซูเมรุเลยแต่สิ่งที่เขาสงสัยก็คือทำไมมันถึงเรืองแสงได้ตัวของมันนั้นวิวัฒนาการจนเปล่งแสงออกมาได้แต่ลักษณะเขาเดิมของมันนั้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรซึ่งตัวของเขานั้นก็คาดการณ์ว่าการที่เห็ดนี้เรืองแสงขึ้นมาได้นั้นอาจจะเป็นเพราะพลังงานผิดปกติที่อยู่บริเวณพื้นที่แห่งนี้ทำให้ตัวของมันนั้นเรืองแสงขึ้นมาได้นั่นเองซึ่งตัวของเขานั้นก็ได้มีการพูดถึงชิ้นส่วนที่ตกมาจากท้องฟ้าแต่เมื่อเราถามเกี่ยวกับชิ้นส่วนชิ้นนั้นตัวของเขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อและเฉยๆเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องอื่นแน่มีพิรุธนะเราเนี่ยจริงๆก็น่าสงสัยมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วแหละซึ่งก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ quest ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของเห็ดซึ่ง quest ก็จบลงไปเท่านี้เลยได้รับ Primogem กันไปทั่วหน้าเลขอย่างหนึ่งใน quest นี้ด้านบนของเห็ดนั้นมีกล่อง Luxurious Chest อยู่นะอย่าลืมไปเก็บด้วยล่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ท้ายจริงๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยว่าตัวของผมนั้นคิดยังไงว่าทำไมตัวของเห็ดยักษ์นั้นถึงได้กลิ่นอายที่คุ้นเคยจากตัวของเรา ตัวของผมนั้นจะลองคิดเล่นๆว่าทำไมลองมาฟังกันดู สิ่งแรกที่ผมคิดเลยนั้นก็คือตัวของเราเคยรู้จักกับเจ้าเห็ดยักษ์นี้มาก่อน รู้จักตั้งแต่ก่อนที่ตัวของมันนั้นจะมาอยู่ในถ้ำแห่งนี้ อาจจะเป็นเมื่อประมาณนานมาแล้วที่ตัวของเรานั้นเคยเดินทางมายังโลกนี้ ตัวของเรานั้นอาจจะเคยรู้จักกับเจ้าเห็ดยักษ์ตัวนี้ แต่ตัวของมันในสมัยนั้นอาจจะไม่ใช่รูปร่างนี้ หรือการที่ตัวของมันนั้นได้กลิ่นอายซูเมรุนั้นก็อาจจะมาจากคาดิฟนักวิชาการจากซูเมรุที่เราคุยในแคมป์ของทีมสำรวจ แต่ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ได้กลิ่นจากตัวไพมอนล่ะ ในส่วนของข้อนี้นั้นผมตัดไป หรือข้อหนึ่งตัวของเรานั้นอาจจะมีไอเทมที่เกี่ยวกับซูเมรุก็เป็นได้ ซึ่งในกระเป๋าผมตอนนี้ก็มีอยู่อันหนึ่งอะนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมคิดในหลากหลายความเป็นไปได้ ใครมีข้อมูลแบบไหนก็สามารถมาแชร์กันได้เลย ซึ่งสุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาถึงจุดๆนี้ ซึ่งถ้าตัวของผมนั้นมีข้อมูลผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า